สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16 ตัวเต็มใหม่ล่าสุด หนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้ใช้ชาวไทยรอคอยกันมานานนั่นคือ การรองรับการแปลเป็นภาษาไทยในแอปแปลภาษาแล้วครับ โดยรองรับทั้งบน iOS 16 และ iPadOS 16 เลยครับ หลังจากที่ปล่อยให้ผู้ใช้ชาวไทยรอคอยกันมาเป็นปี ที่สำคัญและถือเป็นจุดเด่นในการอัปเดตครั้งนี้คือ รองรับการแปลในแอปต่างๆ อีกด้วยครับ เช่น การแปลคำแปลประโยคที่เลือกในแอป Safari แอป Note แอป Mail Twitter เป็นต้น เราไปดูการใช้งานในแอปแปลภาษากันก่อนครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา ในรายการตัวเลือกภาษาด้านบน เราสามารถแตะปุ่มรูปลูกศรชี้ลงในรายการภาษาต้นฉบับ หรือภาษาที่ต้องการแปล แล้วเลือกใช้งานภาษาไทยได้แล้วครับ อยากแปลคำหรือข้อความอะไร จะพิมพ์ข้อความหรือพูดก็ได้ แปลแล้วสามารถฟังการอ่านออกเสียงได้ แปลกันได้ง่าย ๆ เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รองรับการใช้กล้องในการส่องภาษาไทยเพื่อแปลเป็นภาษาอื่นๆนะครับ รองรับเฉพาะการพิมพ์ข้อความหรือการพูดเสียงภาษาไทยที่ต้องการแปลเป็นภาษาอื่นเท่านั้น ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมความสามารถนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ และเพื่อให้การใช้งานทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เรายังสามารถโหลดข้อมูลการแปลภาษามาเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อให้สามารถแปลภาษาได้ง่าย ๆ ทันที ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปครับ แปลแบบออฟไลน์ได้ ไม่มีเน็ตก็แปลได้ทุกที่ทุกเวลา วิธีการโหลดภาษามาเก็บไว้ในเครื่องก็ทำได้ง่ายมากครับ ด้วยการแตะปุ่มลูกศรชี้ลงด้านบน ในส่วนของภาษาต้นฉบับ หรือคำแปลก็ได้ครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่างสุด แตะคำสั่งจัดการภาษา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มรูปลูกศรชี้ลงในวงกลมทางด้านขวา ของภาษาที่ต้องการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องได้เลยครับ เพื่อพร้อมให้แปลได้ทันทีแม้จะไม่มีอินเทอร์เน็ต สำหรับระยะเวลาที่ใช้ในการดาวน์โหลด จะขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ โดยรายการภาษาที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว จะแสดงในรายการหัวข้อ แปลภาษาได้ในระหว่างออฟไลน์ด้านบนครับ เมื่อดาวน์โหลดภาษามาเก็บไว้แล้ว ในภายหลังถ้าไม่ต้องการใช้งาน ต้องการลบออกก็ทำได้ง่าย ๆ ครับ ด้วยการแตะบนภาษาที่ต้องการแล้วปัดไปทางซ้าย ในคำสั่งที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งลบเท่านี้ก็เรียบร้อย ภาษาที่ถูกลบจะถูกย้ายกลับไปยังรายการด้านล่างโดยอัตโนมัติครับ จากแอปแปลภาษาเราไปดูตัวอย่างการใช้งานในแอปต่างๆ กันเลยครับ เริ่มกันที่แอป Mail เมื่อเปิดอ่านเมลแล้วต้องการแปลภาษา ให้แตะไฮไลท์เลือกคำหรือข้อความที่ต้องการ ในเมนูที่แสดงขึ้นมาด้านบน ให้แตะคำสั่งแปลภาษา กรอบแปลภาษาจะแสดงขึ้นด้านล่างให้ทราบทันที ในกรอบนี้เพื่อนๆสามารถดูคำแปล รวมถึงแตะปุ่ม Play เพื่ออ่านออกเสียงได้ด้วย เราไปดูตัวอย่างกันครับ
Save on shipping to Thailand, pay only five dollars and ninety-nine cents.
ประหยัดค่าขนส่งไปประเทศไทยจ่ายเพียง ห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์
ในเมนูด้านล่างเราสามารถแตะคำสั่งคัดลอกคำแปล เพื่อ Copy คำแปลไปใช้ในแอปอื่นๆได้ หรือจะแตะคำสั่งเปลี่ยนภาษาเพื่อเลือกภาษาต้นฉบับ และภาษาที่ใช้ในการแปลได้ตามต้องการเลยครับ เพื่อนๆยังสามารถเพิ่มการแปลนี้ไปยังรายการโปรดในแอปแปลภาษาได้ เช่น เวลาที่เราเรียนภาษา ต้องการฝึก ต้องการจดจำคำและข้อความ สามารถเพิ่มเป็นรายการโปรดได้ง่ายๆทันที หรือต้องการเปิดการแปลนี้ในแอปแปลภาษา ก็แตะเลือกคำสั่ง เปิดในแปลภาษาได้ทันทีเช่นกันครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานในแอป Safari กันบ้าง ขั้นตอนการแปลก็ทำแบบเดียวกันเลยครับ นั่นคือเปิดไปยังหน้าเว็บที่ต้องการ จากนั้นแตะแล้วลากเพื่อเลือกคำหรือข้อความที่ต้องการแปล เมื่อเลือกเสร็จแล้ว ในเมนูคำสั่งที่แสดงขึ้นด้านบน ให้แตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อเลื่อนคำสั่ง หรือแตะแล้วปัดไปทางซ้ายเพื่อเลื่อนไปยังคำสั่งแปลภาษาทางด้านขวา แล้วแตะเลือกได้เลยครับ กรอบข้อความการแปลภาษาจะแสดงขึ้นมา พร้อมแสดงคำแปล และเรายังสามารถแตะเพื่อฟังได้ทั้งภาษาต้นฉบับและคำแปล ไปดูตัวอย่างกันครับ
マンダロリアンとザ・チャイルドがレゴブリックヘッズになって登場。スター・ウォーズ。マンダロリアンのファンや創造的な遊びが大好きなお子様が組み立て遊びを楽しめるセットです。かわいいデザインですが、リアルなディテールが再現されており、完成すればかっこよくディスプレイできます。
สำหรับด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลือกคำสั่งเหมือนในตัวอย่างก่อนหน้านี้ได้เลยครับ จากแอป Safari เราไปดูตัวอย่างการใช้งานในแอป Note กันบ้าง การใช้งานก็จะเหมือนกันทุกอย่าง นั่นคือการแตะเลือกไฮไลท์คำหรือข้อความที่ต้องการแปล ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปยังรายการคำสั่งทางด้านขวา แล้วแตะคำสั่งแปลภาษาเพื่อแปลอ่านออกเสียง และเลือกคำสั่งต่างๆจากเมนูได้ทันทีเลยครับ สำหรับแอปอื่นๆที่ไม่ได้เป็นของ Apple ส่วนใหญ่ก็รองรับนะครับ เช่นแอป Gmail หรือ Twitter ก็สามารถแปลภาษาได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 16 แล้ว แนะนำเลยครับ คุณสมบัตินี้ดี น่าใช้ และมีประโยชน์มากๆ ไปลองใช้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ